สวัสดีครับ เจอผม วิบัลไลที่ฟาร์มนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สายรถบัสที่น่ารักทุกท่านนะครับ มาดูเจ้าตัวนี้นะครับ ความสูง น่าจะสามเมตรเจ็ดสิบ นะฮะความสูงน่าจะสามเมตรเจ็ดสิบ สุรชัยนะครับของรถ อันนี้เป็นรถนำเที่ยวมาก่อนนะฮะ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างคันนี้นะฮะ เบรกแห้งหน้าหลังเลยนะครับ ชุดเพลา นิสสันนะฮะ ยูดี นะฮะ ทรงด้านท้ายนะครับ ดูภายในกันครับ คันนี้ประตูลมนะครับ ประตูลมหน้าหลังนะ ครับประตูลมหน้าหลังครับ อันนี้ประตูออกฉุกเฉินนะฮะ โชฟาท้ายนะครับ หลังคาสวยนะครับ ไม่ซุดไม่โกงนะฮะ กระจกไม่แตกนะครับ ราววางของก็ ยังสวย ใช้งานได้ปกติครับ เพดานสวยครับ พัดลมสวย ใบ ใบพัดลมที่เรามีมีเปลี่ยนด้วยครับไม่ต้องห่วงนะครับ ใบพัดลมเปลี่ยนได้ เครื่องเสียงไม่เหลือแล้วนะ ราวเพดานไม่ทรุดนะครับ ราวจับแน่นนะ พื้นเป็นพื้นไม้นะครับยังไม่ยังไม่บุนะฮะเป็นพื้นไม้นะครับ เนี่ย เป็นพื้นไม้นะครับ ไม้ดีครับไม่มีผุครับ ไม้ยังดีอยู่เบาะที่นั่ง สวยนะฮะ ชุดนี้ทางร้านได้เก็บไว้ครับ เบาะล่างนะชุดล่างน่าจะถอดเก็บไว้ครับ พื้นยังสวย ด้านหน้านะครับ จอทีวี Panasonic นะ รถคันนี้น่าจะเป็นรถนำเที่ยวมาก่อนนะครับ เป็นรถคาราโอเกะ รถชิงช้าทัวร์นะฮะ ให้ทำรถทัวร์มาก่อน แต่สภาพโอเค นะครับ บันไดสวย บันไดยังดีอยู่ รถคันนี้ของทีมงานสุรชัยนะครับ นิสสันยูดี ด้านหน้าที่เห็นก็เหมือนเดิมครับลากมานะครับ เพราะบางทีไปเอารถเนี่ย จำนวนคนไปน้อยนะครับ ไม่พอขับมานะครับก็ต้องจ้างรถลากรถยกนะฮะ ความเสียหายก็จะมีนิดนึงนะครับ ชมมันต่อนะครับ ตัวนี้เป็น เบรกแห้งนะครับเนี่ย เบรกแห้งนะ เครื่องยนต์ เทอร์โบ โอ้เครื่องนี้ย่นมาไกลแล้วเกือบวางกลางเลยเนี่ย เครื่องแทบจะวางกลางเลยครับเนี่ย โอ้เครื่องวางกลางเลยครับเกียร์อยู่นี่ครับ นี่ครับเกียร์อยู่นี่ครับชุดเกียร์ น้ำมัน น่าจะสองร้อยลิตร รถทัวร์นะครับวิ่งทัวร์ คันนี้ก็เปิดราคาที่ หนึ่งแสน เก้าหมื่นนะฮะ แสนเก้า นะครับ ตีง่ายครับ เฉลี่ยง่ายๆนะครับ ซื้อเครื่องแถมรถเอานะ นะครับไม่คิดอะไรยาก ราคาเนี่ยเหมือนซื้อเครื่องนะครับแถมรถเลยครับ ตู้สวยครับ พูดถึงว่า ถ้าจะไปทำอะไร หรือไปทำวิ่งรับส่งคนงานนะครับ ทำรถ มินิมาร์ทบัสเคลื่อนที่นะฮะ ก็คืนทุนไว้นะครับ เครื่องยนต์ดีวิ่งไกลได้นะครับ ทรงสวยครับ สูงในสามเมตรเจ็ดสิบกว่านะครับ นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์ สอบถามราคาหรือเข้ามาดูรถได้นะครับที่มาวินเซียงกงหนองแปนนะครับ วิ่งมาเลยครับเส้นยางตลาดบ้านบ่อนะฮะเลยแยกหนองแปนมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรอยู่ซ้ายมือครับผม รถบัสนะฮะ หลักๆเลยครับเข้ามาเลยครับท่านใดที่หาอะไรรถบัสอยู่ครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ก็จะถ่ายรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ